สวัสดีค่ะซาซ่า
ดีค่ะ
วันนี้น้องซาซ่าทำอะไรให้กับน้อง
น้องพลอย น้องพลอยเหมือนกันค่ะ
อ้าวน้อง อันนี้ชื่อพลอย
ใช่ค่ะ
ค่ะน้องพลอยกับน้องพลอย
อ้าว เหรอวันนี้น้องพลอยเคยทำผมยังไงมาคะ
พลอยเคยเคลือบดำมาค่ะ
เคยเคลือบดำมาอย่างนี้ออกยากเออตอนรับปริญญาใช่ไหมคะ
รับปริญญา
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าลูกค้าเคยเคลือบดำมาเนี่ย มันจะยากไหมคะกับการทำสี
ก็แล้วแต่เคสอะค่ะพอดีเคสนี้เราลองลงสีไฮลิฟที่สว่างที่สุด
ค่ะ ค่ะ
กับไฮโดรเจนสูงสุด
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันติดนิดหน่อย ก็เลยลองเสี่ยงทำไฮไลท์ดูเผื่อมันจะสว่างขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เออ แล้วมันแล้วมันก็ติด
ไหนดูสิคะ ลองหมุนสิคะน้องน้องพลอย
โดยที่ไม่ต้องฟอกเพราะเป็นผมเส้นเล็กก็ฟอกมันจะเสียไม่ได้
อันนี้ไม่ได้ฟอกผมเหรอคะซาซ่าลองลองจับผมน้องดูสิ
ไม่ได้ฟอกค่ะ
ค่ะ
ทำไฮไลท์เล็กๆเล็กๆเหมือน
อ๋อทำ
เราทำไฮไลท์ฝรั่งใช่
thin highlight ใช่ไหม ทำเหมือนไฮไลท์ฝรั่ง
เล็กๆ ใช่
ค่ะแล้วค่อยๆให้ให้สีมัน
ให้มันเหลือบๆค่ะ
fade ไปใช่ไหมคะ
ให้มันเหลือบๆอืมเพราะว่าผิวพื้นมันเข้มมัน
ให้มันเหลือบ ตอนแรกน้องไปทำอะไรมาคะ คือแบบว่าไปแว็กหรือไปทำสีดำเลย
แว็กดำ
แว็กดำเหรอคะ
แว็กดำรับปริญญา
อ๋อ แว็กดำรับปริญญาค่ะ แต่ว่าได้ขนาดนี้เนาะขนาดคนไทยเออนี่ก็ดีแล้ว
นี่ก็ดีแล้ว
น้องก็ชอบนะ
ใช่ชอบมากค่ะ
ค่ะอุ้ยมาลูกค้ามีเพื่อนพลอย ในห้องมีกี่พลอยคะ
สามค่ะ
ป๊าดอ่ะตั้งชื่อเองเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ น้องพลอย ขอบคุณค่ะ